มาแล้วท่านผู้ชม
เอาละครับเที่ยวนี้มาดูซิว่ารอบแข่งขันขาใจกับใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวใครๆก็ไม่อยากจะตกรอบนะครับอยากจะมาเล่นรอบสี่ทีมสุดท้ายเอาละเว้ยเอาละไอ้หนุ่มเสื้อลายจากบ้านราชขานสิกเที่ยวแรกเที่ยวแรกยังตัดสินกันเองยังไม่แน่นอนยังบอกไม่ได้ว่าใครเป็นผู้ชนะหรือว่าใครเป็นผู้แพ้มาดูเที่ยวนี้ตัดสินโดยปอพุทธินจากสารไขฟงว่าจะเป็นหวังเฉามาหันจากหลงเจ้าอูมาทั้งสารเลยทีเดียวเอาละครับตอนนี้คู่ขี้สูสีเริ่มเบียดเสียดสีบีกันมาแล้วจ้า
เอาละครับมาดูเที่ยวนี้เป็นการแข่งใหม่ไม่ธรรมดาแล้วดูที่นี่จะคาใจหรือเปล่าเอาแล้วเอาแล้วมีผลมีผลเที่ยวนี้เที่ยวเดี๋ยวจบดูสิว่าใครจะเข้าไปรอบใครจะตกรอบเอาแล้วเอาแล้วดูดีๆมีเฮท่านผู้ชม
เอาละเว้ยเอาละว่ามาแต่ของเก่าของเราก็มาครับไอ้หนุ่มเสื้อลายก็มาร้านสิกก็มาบ้านลาดก็มาใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวช่วงสุดท้ายปลายสนามใครจะไปใครจะอยู่คูโบต้าผันใจรถแรงไร้ขีดจำกัดรวมใจมอเตอร์เซลพี่น้องคูโบต้าจากจังหวัดเมืองเลยเอาเลยตอนนี้จัดให้แบบมันๆขาใจแล้วจัดให้ใหม่ให้สะใจไปเลยเอาแล้วเอาแล้วเราต้องสองกันคุยกันไม่ลงตัวแล้วเพราะว่าต่างคนต่างคิดต่างคิดต่างใจต่างคนต่างไปต่างคนต่างดีต่างคนต่างบนต่างคนต่างกี้เก่งเจอเก่งเฮงเจอเฮงใครจะไปใครจะอยู่ใครจะไปใครจะอยู่ใครอ้าว เอา จำกว่าเก่า
นั่น
ปันหมากัดอีกกึกบาด
เห็นบ่
เอาแล้ว
อยากลองเพลงไหล
เอาแล้ว
คนหย้อย
ย่ำได้กับสิมีตักแต่สื่อบอสื่อ
ซื้อนกเขาบ่ ไอ้คนบ่รอมาขายนกเขา เอาเลยบาดนี่เอาแต่สีแว่กันบัน
ตกลำไรแท้ล่ะ
ตกอีกแล้ว